คิดได้จริง
ได้จัด
ไม่
มา
ไปใหม่มาครับไทคูเลอร์ฮะ
เฮ้ยหมูไปทางนี้
หมูไปทางนี้ตามสูตรนะ
<laughs> เอาดีๆเอาดีๆนะ
ปลาไผ่ เจอทักทายก่อนเลย
เฮ้ยเขายิงแล้ว แต่ไม่สน
เฮ้ยอย่าบอกนะ
เข้าสุด
อย่าบอกนะดีมาสามเกม
อืมเจอตัวหรือเปล่าอ่ะแล้วรถมาชนรถมาชนเรียบร้อยสาลูด
<laughs> แปลกๆไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ <laughs> ไม่ใช่ละ
เฮ้ยดีทุกเกมจริงนะได้
แต่
อ่
กูเลอร์ยังได้อยู่
ยังได้อยู่ครับคุณจือ
าแต่ว่าทางด้านหนึ่งไปสองเลยครับผมโอ้โหไทยคูลเลอร์
ไม่ไม่ใช่ แปลกๆอะ เฮ้ยอะไรวะ
มีแต้มทุกเกม
ยิงไม่ขาดเองแล้วไปเลยโอ้โห
โอ้โห ไทยคูลเลอร์ดีทั้งวันนะผู้ชม
เหลือเชื่อ
เฮ้ยอันนี้คือ
มีให้เห็นเหม็นหึงผมบอกเลย
เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ
อันนี้คือดีทั้งวันของจริง
เฮ้ย
ไม้สองมาเลยไม้สองมาเลย
นะ
ไม่ใช่คืออะไรสามเกมดีเห็นไหมพอยหมด
เดี๋ยวคุณเข้าไปคิดเดี๋ยวคุณเดี๋ยวคุณเข้าไปคิดคุณเอาไม้สองมาก่อนเลย
ผมช็อกนะ
สอง สองสองเกมมีเกมสามไก่
มาไม้สองมาเลย
เฮ้ย
เออ
เกมสี่ไป
แปลกๆนะท่านผู้ชม
แปลก
มาไม้สองมา
เฮ้ยผมไม่มั่นใจไม้สองแล้วผมไม่อยากทายแล้ว
เอาเร็ว
ผมกลัวมันชัดกว่านี้ฮะ
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
แค่นี้ก็ โฟร์ เค แล้วฮะ
เฮ้ยเอาแต่ฟอเรสไปโดนซ้ำมาโอลิมปัส
เออ นิดนึงผมว่า ผมว่าคุณยังไหวเอา
ผมยังไหวนะ
เออ
เกมนี้ผมว่าได้ติวมาแล้ว
เติวมาละ
ขอไปอีกที่หนึ่ง
คือ
ทีวัน
ทีวัน
ทีวันเอาแล้วดิโค้ชบอกยังไม่หายเจ็บคอเลยนะเมื่อกี้
เมื่อกี้นักแข่งซึมไป
เฮ้ย
โค้ชบอกเองเป็นอะไรอ่ะนักแข่งบอกไม่รู้เหมือนกัน มือมันไม่ไปตาม
เออเมาไม่หันนะอาจารย์
มอง
โอ้
ประเด็นคือเกม
เมื่อกี้คือจะทะลุหินไปแล้วนะ
ใช่
คือทำไมอ่ะ
ติดยอดบัว
ยอดบัว
เออ
ไม่ทำทำไมหมายถึงว่าทิมทำไมเพราะเขาทักทายตั้งแต่ก่อนเข้าป่านะ
จริงไม่ ไทยคูลเลอร์ก็ถามเหมือนกันทำทำไม
ใช่
ดีมาทั้งวันทำทำไม
มา
เฮ้ย
โอ้ย
เออ
ไม่งั้นคือเกมนี้เก็บแต้มอีกสักหน่อยเนี่ยได้ลุ้นเลยให้อีกสองเกม
ใช่ฮะ เอ๊ะแปลกๆอยู่ดีเครื่องยนต์มันติดขัดครับท่านโอ้โหจังหวะนี้
โอ้
แล้วประเด็นคือเกมที่แล้วก็ฟาลคอนก็เหมือนจะชัดแล้วนะ
เออ
เออ
อันนี้คือแจก โอ้ โฟร์ เค อ่ะ
โอเคจัดไม่เป็นไรครับดูกันต่อ
ลุยกันต่อฮะทีวัน
เป็น timing เป็น timing โธ่
ใช่ใช่ใช่
timing timing มันนี่แหละ timing คนเรามันอยู่ที่จังหวะ
ใช
จังหวะชีวิต่ครับท่านผู้ชม
ใช่
โอ้ของแท้
ช่วงนี้ดวงตก
เออ
โอ้อยากจะไปไทยเหมือนกันนะอีกสองเกมแต่รู้สึก
อืม
ดีดีนะเลือก
โดนอะ
ไม่เลือกไปไทยไหมผมบอกเลย
โอ้
บันเทิงแน่นอน
เออตอนแรกเขาใส่กันอยู่ว่าแบบเฮ้ยลายมันมาชนกันหรือเปล่ามาทับกันหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดเมื่อกี้คุณเฟรมทายปุ๊บแล้วทายออกเร็วอะเจอตัว
โอ้โหเข็มทิศเปลี่ยน
<laughs> คุณเคยดูว่าเข็มทิศชีวิตอะ
แมกเนตอ่ะ
อยู่ดีแบบโอ้โหล็อกมาหาเลยอะผมบอกเลย
เฮ้ยเฮ้ยแต่ว่าล็อกมาหาเหมือนกันมุมนี้ฟอเรสกับ
เฮ้ยแต่ เอาละ
เอาละ
เดเทด โอ
แปล้กๆฮะคุณผู้ชม
นี่ไง เฮ้ยเอาดี
เฮ้ยไม่ดีนะตัดกันเองด้วยนะลุ้นแชมป์มังคุยไม่ดี
ฮึบ
สเปรย์ไม่ขาดครับ
อ่ะไปดีกว่
ถอยไหม
ต้องถอยนะ
า
ถอยไหม
ผมว่าถอยคู่เพราะว่าทิกเกอร์อยู่มุมนี้ก็ไม่ดีครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
มันโล่งไปหน่อยนะ
อ่ะใจตรงกันไง
แล้วเผลอๆเขาจะวนมาด้วยจริงๆแฟดอาจจะต้องไปด้วยกันเลย
ใจตรงกันใจตรงกัน
อู้แต่ยางแตกครับทิกเกอร์
อ่า
ยังไงแยกย้ายไหม
โอ้โหยี่สิบสี่โดนด้วยแยกย้ายเหอะขอร้องละ
ควรนะ
อืม
โอ้แต่ รถยางแตกนะแล้วไม่รู้ว่ามีกี่คันด้วยนะของเดย์เทรดครับ
ครับผม
ต้องระวังดีๆนะเขาวนกลับเข้ามา อ่ะฟอเรสยังไม่เลือกเล่นนะผม ไปทางอื่นแทนแต่ว่าเดย์กระจายกันอยู่ฮะ
แต่ผมพูดตรงนะในแผนที่ลอนโดอ่ะมันปะทะกันน้อยมากนะพื้นที่มันเยอะนะครับ
ครับ
โอ้โหแต่แบบจังหวะที่มันจะมาปะทะกันก็จะคล้ายๆกับเลือกทีมเลยไม่ได้สนเชิง
ครับ
นะครับผมอยากได้พื้นที่นี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
กับถ้าจะเป็นอีกหนึ่งจังหวะก็อย่างที่เราเห็นฟอเรสกับเดเทนเนี่ยแบบโฉบกันไปโฉบกันมามีการทักทายเกิดขึ้นแล้วก็แยกย้ายไม่จำเป็นต้องรีบร้อน
ครับผม
นะครับ และโอ้โหอะไรอ่ะคิดเหรอหรือใคร ยิงเข้าหัวเฉยครับ
เอ็กซัมเปิลงงเลย
โอ้แต่แกปี้เหลือเชื่อ
เออ
โอ้ ตอนนี้
โอ้โหมันเข้าข้อตลอดช่วงนี้นะฟอร์มกำลังดี
ใช่ครับ
มาทับตัดมาที่ทางด้านของ ที วันเนี่ยผม
อืม
ยังแยกกันอยู่นะแต่ว่าเป็นโซนที่ไม่ไกลจากกันนะ
เลนิ่ง <coughs> ขออภัยครับ
ฟอลคอน
ครับ
ชิมซี่ครับ
เอาคอน ขึ้นหลังคาก่อนเลยฮะมุมนี้
อืม
มา
มา วี วีทีม
กลับมาเงียบอีกครั้งหนึ่งนะครับผมหลัง
ครับผม
ครับผม
จากปะทะใหญ่ไปช่วงต้นเกม
อืม ตอนนี้นี่ยังไม่คะแนนยังไม่ห่างนะครับ
ครับ
เพราะตั้งแต่ สิบเจ็ดขึ้นมาถ้าเกิดว่าได้ไก่ก็ไปลุ้นแชมป์เหมือนกันนะฮะ
ใช่แปดสิบสองเนี่ยแปดสิบบวกเนี่ย
ใช่
มาแล้วครับผมเจ้าพ่อ
ฟุกกี้ครับ มอเตอร์ไกลเดอร์
ทีไฟถ้าอยากกลับไปอยู่กลุ่มลุ้นแชมป์ก็เกมนี้ต้องไก่เหมือนกัน นะ
ครับผม
ไม่งั้นมันเหลืออีกสองเกมอาจจะยากครับ
แต่สองเกมตามอยู่เท่าไหร่นะเกือบห้าสิบประมาณ
คือสองเกมสุดท้ายอ่ะตามห้ามเกินสามสิบ
อืม
ใช่
ถ้ายังอยากลุ้นแชมป์นะท่านผู้ชม
ก็ถูก
ถ้าเกินสามสิบก็ลาก่อนเลย
ถูกต้องฮะ
ใช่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 ห้ามเกินสามสิบเด็ดขาด
ภาพหมงดีดกลับมาที่ ดี เอ็น ฟรีครับผม
เนียนฟรีก่อ
สวยงามมากครับ อืม
โอ้ที่วันกลางวงอะดิ
เอาฮะ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยแล้วฟอเรสเข้าไปฮะตอนนี้
แค่
แต่ฟอเรสจะทีมบ้านไหน
โหเบกพาเข้ามาก่อนแล้วด้วย
ใช่ครับ
ต้องเป็นเนินเขาหรือเปล่าฮะ
โอ้มันไม่มีที่เล่นหรือเปล่าวะฟอเรส
อืมอุ้ย
แบโกพาเปิดจุด
เฮ้ยวัตัสโปกับบีบีทีม
เฮ้ยบีบีเออบีบีกับเวอร์ทัสโปเอายังไงบ้านเดียวกันไหม
แต่ฟอเรสผ่าแบบนี้ คืออาจจะต้องเล่นสุดในป่านะครับ
ครับผม นี่ไงน่าจะมีบ้านให้เล่นอยู่หรือเปล่า
เฮ้ยตรงนี้สวยไหม
เล็กๆอยู่ไปก่อน
โอ้ไม่สวยนะ แต่ก็ต้องอยู่ปะ
น่าจะได้คนเดียวอ่ะ
มันไม่เอ้ยหลุมนี้ต้องมีข้างบนหนึ่งนะ ถือว่าจัดว่า น่ากลัว
น่ากลัวอยู่แต่ต้องเล่นไปก่อนนะ
น่ากลัวน่ากลัว ใช่ครับ
เฮ้ยแต่ส่องไปทางนั้นเหมือนจะโล่ง
เอา
เออบ้าน
ยังไง
ไงดีไป
โล่งนะ
ไป
บ้าน
เลย
ต่อ
ว่างนะเมื่อสักครู่นี้บ้านว่าง
บ้านว่าง
ไหวเปล่าไหวแล้วบาเลนนำไปก่อนแล้ว
โอเคครับ
อ่า
ได้บ้านได้บ้าน
เหมือนจะได้ต่อครับผม ดีเอ็นฟรีครับเห็นว่ามีคนมูฟเข้ามาแล้วนะเป็นทางด้านฟอเรสนั่นเองครับ
ครับผมสวยเฉียบครับตรงนี้
อืม
แต่ต้องระวังดีๆนะโดนชิดได้ง่ายเหมือนกัน
อ่ะ มันเป็นแค่วงที่สองนะอย่าลืมนะผู้ชม
ทีเค ครับผม
โอ้ที่น่าสนใจคือวงที่สองเนี่ยทีมที่อยู่ขอบวงเนี่ยต้องคิดหาทางไปต่อนะถ้าวงดินหนี
ครับ อุ้ย
โอ้โดน
โดนอีกฝั่งหนึ่งฮะทวิตมาทะลุหน้าต่างมา
ใช่ครับ ดีสองนาทีครับผมอัปเดตฟอลคอนครับกลับมามีที่เล่นอีกครั้งหนึ่งฮะหลังจากเกมที่แล้วเนี่ยไม่มีที่เล่นเลย
ครับ
อืม
อุ้ย point contribute top ห้าเป็น Ranger X นะทำให้กับ
ครับ
อืม
ทีไฟไป สี่สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สูงมากอ้าว
ครับ เอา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 
นิกตี้
อ้าว ไม่ชินไงไม่ชิน
จะบินขึ้นทางนี้เลย
เอาดีฮะ
ถอยแป๊บถอยแป๊บ
ไม่ได้ละติด
ไม่ได้
โอ้มันติดนะ ต้องให้เพื่อนมาชนให้ปะ
มันต้องชนฮะ
ขอขอลองอีกทีเผื่อได้
ไม่น่าได้ครับ
ไม่ได้
ไป
มาเพื่อนมาชนละ
ลูกาลัก มาชนหรือว่าเข้าวงก่อนแล้วเนี่ย
น่าจะมาชนนะ
อืม คุณจำถนนได้เลยเหรอ
จำได้พัทยาชลบุรีอย่างเงี้ย
อ่า
อ่าบ่อยๆบ่อยๆ
<laughs> เอ้าดิฟเฉย
<laughs> ไม่รู้เป็นอะไรครับพัทยา
เฮ้ยอะไรอ่ะเอ้าแล้วจะไปชน
อ๋อเขาไอ้นี่ไง อี เอ็ม พี โซนมันมา
อ่
อ๋
ถอยกลับ
า
อ
ก่อน
เกี่ยวอะไรฮะอ๋อรถดับ
รถดับรถดับ
อืม
อืม อ่ะขึ้นมาตรงนี้ล็อก
เฮ้ยรู้เลยว่าเขาจะขึ้นมาล็อกเหรอ
โอ้แอนโลด้วย
นี่
นี่ใส่นั้นดิ
อ๋อแก้ไขได้ด้วยตัวเองแล้ว
อ่า
ครับผมเอาข้ามเลยเหรอ
น้องฮัลโหล
แหมชงมาแล้วข้ามเหลืออะไร
<laughs> ไปฮะ
ขึ้นบินได้ครับ
พี่
และสิบเจ็ดเกมมิ่ง
สิบเจ็ด เกมที่แล้วไม่ได้เล่นนะท่านผู้ชม
มาด้านบน อืม
อืม
ไปโดนทางด้านของเบโกพานะครับ
ครับ
เกี่ยวไปหมดเลย
โอ้วนมาด้านหน้าซ้ายบนเป็นนาวีนะครับ
ครับ
อ่ะ เล่นมุมนี้ก่อนไหม พักก่อน
อืม
รอเฟสถัดไปนะครับผม
อ่ะส่องดูในวงกันต่อไป
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเพื่อน
อื
เฮ้ย
เพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยเอารถถอย
มมา มาแบบน่ากลัวจัด
โอ้เดี๋ยวเชื่อฮะ
เอายังไงดี กลัวชนก็กลัว
ปล่อยแล้วทิ้งแล้วตรงนี้ ไป
แหม ลูกลักอาจจะถามเอาไปทำไมฮะ
ขึ้นรถ
มีเดทใกล้ๆนะครับเมื่อสักครู่นี้
ครับผม
และวงอัปเดตเฟสที่สาม
ตาม
ผมว่าฟอร์เรสน่าจะอยู่ในวงนะ
ครับผม
ปึ๊บโอ้โหหลุดวงไปแล้วครับฟอเรส <laughs> เหลือเชื่อจริงๆ
เหลือเชื่อจริงที่วันที่ผมทายไม้สองว่าไงกลาง
เฮ้ยกลาง
เฮ้ย
จ๋าเลย
วงนะ
ของจริงอะไร
โอ้หวานเจี๊ยบ
โอ้โหเขาของจริงอยู่แล้ว
ธรรมดาแต่ว่าโดน
เฮ้ยแต่เดย์กับล็อกอีสปอร์ตยังไงครับ
ได้ดิ
เอ้า แล้ว อาร์ บี เอ็น เดินมาชิดแล้วแต่ว่าไปยิงเปิดเสียง
อืม
อ๋อหรือว่าคิดว่าไม่มีเบลมอร์แน่เลย
เอาละ เอาละท่านผู้ชมงานนี้งานใหญ่อะ
ไม่รู้นะเนี่ยแบบเนี้ย
ใช่เหมือนแบบมายึดแล้วยิงเปิดเสียงเลยไม่ให้มูฟเข้ามาเล่นนะ
แต่ที่ไหนได้
มีทิ้งตัวเนียนไว้หนึ่ง
อ่ะสำคัญที่ตัวแรกครับ
ครับ แต่ยังไงเขา ถ้าเล่นชัวร์เขาต้องเช็คก่อนอยู่แล้วครับ
เขาเช็คทุกมุมแน่นอนครับท่านผู้ชม คือแบบนี้เบลมอนมีโอกาสเสียปะ
มีเฮ้ยแต่แฟดวนมาแล้วนี่
เป็นไปได้ไม่ไม่ไม่แน่นะคุณเฟรมเพราะ
คือเหมือนรอรอซับแล้วว่าแบบไม่ให้เบลมอสเสียนะ
เนี่ย แฟดยิงฟรีเมื่อสักครู่นี้มีจ่าย damage ไปด้วยนะครับ
เฮ้ยอย่าเดินออกมา
เฮ้ยผมว่าได้อยู่ค่อยๆ
ต้องต้องต้องเก็บเสียงนะ
กระจึกกระจึกกระจึกเข้าไปอ่ะ
เพราะเขาแค่เช็คที่เดียว
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยได้แบ็คโว้เรียบร้อยแล้วอ้าวแล้วยากแล้ว
ไม่ขาดไม่ขาดครับ ไม่ขาดแต่ว่าเปิด
ตรงนี้
บี เอ็น บี ได้ฮะ อาร์ บี เอ็น ได้ครับ
อาร์ บี เอ็น เปิดบี
อ่า
เอ็น บีแม่ไปปล่อยเช่าแล้ว
เอ
<laughs> ห้ลัง
ฮึบ
โอ
ไม่รอดโอ้โห
้
แม่ไปอสังหาซะแล้วตรงนี้
เออ แม่ ยังไงอะธนดล
เละอ่ะ
เออ
อันนี้เข้ามาผมแล้วโซเหมือนจะรู้หรือเปล่าถือเนตมาน่าจะรู้เฮ้ยเหมือนจะเนตเช็คกันมาโอ้โหดีนะมันชิ่งออกไปข้างนอกครับ
โอ้เสียดายนะถ้ายิงขาดผมว่าได้เปรียบจัดเลยครับ
ใช่ครับ
ครับผม
มาตรงนี้ปาระเบิดเลยไป
อืม
เหมือนเบลคาโมจะได้ยินเสียงนะ
ใช่ครับ
พยายามแจ้งมุมนี้แล้วเขามาเปิดมุม
อุ้ย
เห็นหัวแล้วขึ้นมาเต็มตัวไม่สวยครับ
มายืนเปิดมุม ติดหัว
เออแลกกันไปแต่
โดนไม่สวย
โดน
ว่
แล้วแม
ตัวไกลซานติโ
า
่เอาเคาะมาเลยครับ
ก้ ครับผม
เขาคมกว่าครับตรงนี้โอ้เดทเทคุณอาร์ต
ครับ ยังยังไม่ไปโอ้ยนี่พี่ไปทักไง
นี่ไงไปอีกหนึ่ง
เอ้ย
โอ้กำลังจะเข้าวงเลยพี่บอม
ไงดิ โอ้โห
โอ้เจอตัวครับเฮ้ยเขาลุ้นแชมป์คุณอาทำอะไรเนี่ย
โอ้โห
โอ้งง งงแล้วลูไม่ได้เสียวอูครับผมแบบนี้เข้ามาลูยัดซ้ายโอ้โหแต่เสียวเปิดสืวนหายเหมือนกัน
อ ม
เหลือสองคนนะของที่เกมมิ่งเหมือนจะชุบได้
คือลูจะยัดมาครับแต่ว่าเสี่ยวเป่ยเนี่ยสวนลูไปนะเมื่อสักครู่นี้
โอ้โห
แล้วเคาะเคาะ
และเคาะขาด
จะวิ่งเฮ้ย
อ
หนึ่ง
ื
เนตามไปถ้าไม่ออกจากข้างหลังรถถึงหรือเปล่าลูกนี้เด้งมาหนึ่งสองโอ้ไม่ถึงอ่ะอู้ยังโดนยี่สิบสอง
ม ยี่สิบสอง
ไปปลาย
ไม่ถึงอะ
ไม่ถึงแปลว่าถึงนะตอนนี้
ไม่ถึงอะ
ฮึบ ปาตูลิน
ปึ๊บ
ปาตูลิน
โอ้โหท่านผู้ชมงานนี้เดเทเสียหายหนักครับ
แล้วขึ้นรถไปต่อ
มิดช็อตเดียวนะ
ครับ
เสียหายได้เลยครับ
ไปแล้วรถครอบครัว
ไปฮะคันคันเดียว
รถครอบครัว
รถไฟฟ้า
คันเดียวทีเด็ดเลยผมบอกให้
เออรถมันซิ่งนะท่านผู้ชม
เออรถมันไวนะเห็นรถแบบนี้
ใช่
อ้าว
ทางง่ายๆไม่
แหม
อ่า
เอาครับ
เซฟจัด อ่ะแล้วโฟเอ็มวนมาหาทวิตเฉย ดับเครื่องชนแล้วเป็นนางด้านโซเซครับผมได้
ดับเครื่องมา
พี ดับเบิลยู ดี ไป
ครับ
วงอัปเดตดีขึ้นบน ที วัน สวยจัดครับผมรวมไปถึงแบโกพาครับ
ใช่ครับ
ไปกบพาหูแต่ใหญ่อยู่นะพื้นที่ตรงนั้น
อุ้ยแต่ จี เค กับทางด้านของนาวีก็เจอกันบ่อยเหมือนกันนะ
ทีไฟอยู่ไหนฮะอันนี้หาการของทีไฟ
ครับ สีฟ้าอยู่ล่างสุดเลย
โอ้โหล่างสุด
วง ต้องเข้าวงฮะสามโหกี่ทีมนะสี่ห้าทีมหกทีม
โอ้โห ทิกเกอร์อีกหนึ่งด้วย ใช่ครับ
ข้างล่างนี่คือแน่นจัดอุ้ยแล้วก็อตวีเห็นแล้วครับ แต่เหมือนไม่มีใครรู้มุมบาตูลินนะ
อืม อาลินโกดไปครับผมเซียอูสวนใส่บาตูลินเหมือนกันโอ้โห
เออ อ๋อทีมเดิมที่เล่นกันอยู่แล้ว
หันมาเจอ
กลับมางัดแล้วเลย
โฟเอ็มจะแจมไหมตรงนี้
โซเซได้ไปอะบาตูลินโดนซ้ำมันจะเกมว่าเป็นเซียอู
นั่นนี่
ใช่ครับผม จุ่มสุดอ่าแล้วควิซซี่ไปได้สเตท
ยังไงแล้ว เฮ้ย เอาคืน แล้วขึ้นรถเลยเปิดน็อกได้
แต่ทิมเลย เอาดีไปหมูโตเซคมจัดเลยครับผมและยัง
เอา
follow ต่อจังหวะนี้ แหมยังไม่ได้แล้ว
เอาคิดมาได้เดเศษครับผมท่านผู้ชม
ใช่ครับ
สวยจ้าช็อตนี้เซียวเปิดไปได้เพอร์เฟกต์ตีทวิตเตอร์มางานเข้าแล้วเอเซมเบอร์ไปสวนเซียวอู่ครับผมรู้เซนโดนซ้ำในเกมในทูฮาร์
แต่อยู่นอก play zone นะแบบนี้ จีเค
เพโซนกินกันยาวๆครับมุมนี้โอ้ขึ้นไม่ได้ระเบิดลูกนี้หยอดเหมือนจะไม่ถึงนะครับผม นี่ฮะ
ผมไม่ถึงครับผมได้
ยังไงชิ่งไปแล้ว
เรียบเดเด
เรียบร้อย
เรียบร้อย
คุณอาสิบห้าเหลือเชื่อครับผม
แต่รีบเลยรีบเลยโอ้โหสิบหกตัวเองนี่คือ
อ่ะ
โอ้น่าเสียดายนะทวิตเตอร์มายตามสิบสี่เลยครับ
คุณอาร์ตไม้สองมา คุณต้องไปเหมือนกัน
โอ
ไม้สอง
จ้ริงคุณเลือกเลย
ทีมไทยครับ
เออโอ้ฮาตัวนี้แต่คนเดียวครับสำหรับนาวี
อืมติกาตัน
ครับ
ก็ตั้งได้เบมี่ไป
มาได้บีมี่
ลูกลักได้อโดซี่ครับ คุณอาร์ตว่าไง
ไม้สองผมขอดูนะ
โอ้ใจฟอร์มหมดแล้วมั้งครับตรงนี้
ขอดูเฟี้ยวๆอ่ะ ดี เอ็น เอฟ ดีกว่า ดี เอ็น เอฟ เกมนี้
อ่า ดีเอ็น เอฟนะ
เอาละ สิบสามทีมสี่สองอไลฟ์ครับสถานการณ์ของนาวีนี่ได้เปรียบกว่า จี เค เนื่องจากโดนบีบจากด้านนอกครับผม
ครับ
ครับผม
ระเบิดไล่ฮิลูเซนอ่ะขออภัยผมเป็นนิกซี่ครับ
ครับผม
รอดมา
อาจจะต้องเข้าวงต่อนะเวอร์ตัสโปร
บีบี มาโดนจิ้มเมื่อสักครู่นี้ครับผมจิ้มฟรีเลยฮะ
อืม
ครับ
โอ้แล้วก็ เสร็จปุ๊บเขากลับไป regroup เลยครับบีบีเองอยู่ใน
ใช่ครับผม
play zone จังหวะนี้ล็อกขยับเข้ามาแล้วนาตาวินเตียไปก่อนเวอร์ทัสโปมุมนี
โอ้ timing สวยจัดร้อยสปอร์ต เฮ้ยไม่เช็คเลย
เอา timing โอ้วิ่ง
้
โอ้โห อาร์
ไม่เช็ค
บี เอ็น
เจ็บหนัก
แต่ยังดีครับผมที่รอดไประเบิดสวนก็มาแบบนี้
เอา เอา
แน่
เออหือ
เรียบร้อย
แต่เขาอยู่ข้างนอกสเปรย์ไป ไกลๆนิกซี่ใกล้ๆมีอาพิซ่าอยู่คนเดียวนะครับผม
ใช่ครับ
ครับผม
แล้ววงเจ็บมากครับผมตอนนี้วงที่สี่กำลังจะเข้าเฟสที่ห้า
อืม ใช่ครับ
เพาะตัวไก่นอนหลบไปก่อนครับผมอยู่ในวงแล้วโมโลดอกครับผมเฮยเซนิกซี่และซ้ำออกจากเกมไป
ใช่ครับ
บี บี นี่ดีทุกเกมจริงๆนะครับ
ครับ
ใช่ครับผมโอ้โหแล้ว อาร์ บี เอ็น นะเนี่ยจากการที่ตัด อาร์ บี เอ็น ไม่ชัวร์ครับผมแล้วอาร์บิซ่
ไงพิซซ่าเอาให้
มาแล้วดิฟาคอนกับ
า
ดี เอ็น เอฟ หมายสองจากนาสแคปปี้ไม่ได้เอาละฮะ
อาวทัศโป
ดี เอ็น เอฟ โดนสองทางฉันรับไม่ไหวแล้วก็ยูมีน้องอีกหนึ่ง
เป็นเรื่องละ
เออ
กีกตัน
เฮ้ย
หือ
เจอตัวครับผมเลนนิ่งไปได้เฮฟเว่นก่อนแล้วกอนวีไปเปิดชีชีโอ้ยกอนวีคิวฟีดแรกของวันนี้หรือเปล่าเนี่ย
สองแล้วสองแล้วสองแล้วใช่ใช่ใช่ครับ
สองแล้วเหรอ
ยังไงแล้ว
ไม่ใช่เกมนี้นะวันนะครับ
เราโดนตาเอ้ย
สาลูดใช่ใช่วันนี้ได้ได้เขาได้ไปแล้วฮะ
อืม
โมโรด็อกไปได้โซฮะผมตรงนี้
นะฮะ ครับผม
โอ้โหวงทีวัน
เฮ้ยล็อก
เฮ้ยทีวันสวยอยู่นะแล้วล็อกยังไม่จบครับผม
ครับ
ล็อกเหลือคนเดียวแต่ว่าโหยังไงบีบีน่าจะปิดสุดปะ
อืม ก็น่าจะต้องเล่นนะว่าบีบีพื้นที่เขา
เฮ้ย คุณอาคุณบอมดูทีไฟมาได้ไงครับหน้า
บีบเหมือนกันครับ โอ้โหมุดมา
ขอบขวา
มุดมาท่านผู้ชม
แต่ต้อง ตั้งรับ โฟร์ เอ็ม ฮะ
ใช่ครับ
เผลอๆ วี บี ทีมด้วยนะอยู่ที่ว่าจะวนทางไหนอะ
อืม
นั่นเลยครับ
แต่ซ้ายมีงานอาจจะเลือกวนซ้ายปะไปรอแจม
ครับผม
มีงานอะไรคุณนัท
มีงานเทศกาล <laughs> คิดไม่ทัน
ตีไฟเรียบร้อยครับผมได้นะของ
เรียบร้อย สิบเจ็ดผมว่าหมด
ได้เตียวเป่ยไป
จากฟอร์มนะอาจจะคะแนนยังทันแต่จากฟอร์มไม่ทันแล้วฮะ
ครับผม
อ่า
เจ็ดแปดนี้
โอ้โอ้โอ้ฟอลคอนโดนยิงกดมาจากทางด้าน บนนะตรงไหน อ๋อเป็นฟอเรสครับผม
ฟอเรสโอ้วนซ้ายจริงๆครับ
บีบีขยับเหมือนกันล็อกน่าจะบลูโซน
ปั๊มยายาวแล้วล่ะ
เออน่าจะบลูโซนโอ้ยกำลังเข้าหัว
โอ้ย
ไหลไปหาใครไหลไปหาฟอลคอนเหรอ
<laughs> น่าจะงัดฟอลคอนเลยครับ
ฟอลคอน ข้างหน้า
เฮ้ยไม่งัดด้วย
หรือหลังหินตรงนี้
play safe
โอ้โหวัยรุ่นหลังหิน
แต่เป็นอย่างนี้จริงนะ บี บี ทีมคือแบบที่เราไม่ค่อยเห็นแบบ airtime เขาเพราะเขาไม่ไม่ค่อยเออ
ไม่ปะทะ
เล่นไม่สุดเล่นไม่สุดอ่า
แบบเน้นพื้นที่อ่ะ
เอาแล้วหาเจอแล้วครับฟอลคอน โอ้แบบนี้แล้วเอาแล้วทีไฟ
เอ้า
เก็บสอง
เก็บสองเลยครับผมจังหวะตั้งรับสวยครับ
เอาละ
ใช่ครับ
และชิมซี่ไปได้เป็นตัวร้อยฮวนเชียวอ้าวโดนล้าช็อตไปหนึ่งแต่ปฐมพงษ์เก็บมาตรงมู่ได้เหมือนกัน
อุ้ย
โอ้ช่วยไม่ทัน
เคาะมาและเจเอกได้กอนวีเหลือคนเดียวเลยครับโฟเอ็ม
ใช่ครับผม
ทีไฟอาจจะต้องเร่งหน่อยครับผมเพื่อหนีจากโซนท้ายตาราง
ครับ
ใช่ครับขาดแต้มเดียวนะตอนนี้จะแซงเบโกพาขึ้นมาต่อที่สิบสี่นะครับ
อืม แต่คือเขาแบ่งแต้มไปด้วยนะ <laughs> จากคิวเมื่อสักครู่
ใช่ฮะ
เลยก็พา
โอ้แต่เบโกพาห้าคิวไปแล้วครับท่านผู้ชม โอเอ็มเหลือคนเดียวครับฟอลคอนจะมาปิดทางด้านของเบสโตลอสตรงนี้ แม่ยังติดสโมกอยู่
อ้าวเห็นนั่นน่ะ ฟิลเฟิร์สเห็นแล้วครับข้างหลังโอ้โหอุตส่าห์ปั๊มยามาหรือเปล่า เหมือนพยายามจะเช็คข้างนอกครับเพราะว่าล่าสุดคือ
โปเข้าหัว
เห็นไฟกันนะ
หลุดไปแล้ว
<laughs> แล้วไปดีเอ็นครับผมได้ไปฮะ
ดี เอ็น เอฟ อยู่ไหมยังอยู่นะ
ยังอยู่ยังอยู่ครับ
อยู่ยังอยู่อ่าเดี๋ยวล็อกไปครับ
เรียบร้อยครับ แต่ทีมครับรีเพจเมนพอยต์หมดตอนนี้ฟอเรสได้ลุ้นปะ
ครับผม
เหมือนจะได้ลุ้นนะจากด้านบนโล่งๆนะครับ
ครับ
หุยถ้าเกมนี้ฟอเรสแตะร้อยนะ
อืม
สนุกครับของเกมสุดท้ายหลงจื่อ
คนเดียวคนสุดท้าย
หลงจื่อโดนเคาะมาไม่น่ารอดครับผมแต่คิว
วงห้า
แต่จะเป็นใครของใคร
นี้ แบกาโพอ่าแบกเบโกพาหรือ
เฮ้ย
แบกาโพ
เปล่า เรียบร้อย
เบกาโพห้ามดื่มเกินวันละสองขวดนะผมบอกเลย
โอ้เหลือเชื่อแม่มันลวนจัด
อ่า
เป่าควันนะยังอยู่กันครบสี่ฮะ
ครับ
อืม
รอบนี้เนี่ยจะมาเอาแต้มคืนจาก บี บี ที นะ
โอ้แต่ว่า
ได้อยู่ปะ
ท็อปสี่ยังอยู่ฟอเรสก็ยังอยู่นะครับโอ้โหแล้ววงทีวันยังเล่นได้
ทีวันหวานเจี๊ยบ
ดี เอ็น เอ เว้ยระเบิดถึงด้วย
โอ้ติด
อุ้ยดีนะมีบังเกอร์ตรงนี้
โอ้เฮ้ย
โอ้สวยงามครับ
ใช่ครับ โอ้แต่ว่าทีวันได้ไปสองน็อกนะ
อ่าเขาโดนคอละ ถ้าเน็ตลูกนี้เขาซ้ำเราไม่ได้เรารีได้หมดนะอ่
อ่ะ
ดีได้ครับดีได้
ใช่ครับ
า มาแล้วครับ
พอเขาต้องถอยครับเมื่อสักครู่นี้โดนคอสมาจากไกลๆ
ครับ
โอ้แบบนี้รีสองเลยนะครับ
เฮ้ยโหหัวทิ่มตายวันนี้
โซดาสอง
ถอยยาว
เอามาโอ้ทีวันหวานเจี๊ยบ คือทีวัน อย่างน้อยนะ
ครับ
ต้อง top สามคือแย่อย่างแย่ที่สุดต้อง top สามนะ
ครับ
อืมแต่เอาจริงควรไก่
อืม
มันไก่อยู่แล้วแหละแต่อันนี้พูดในเชิงแบบแย่ที่สุดเพราะว่าผมทายไง
พื้นที่สวย
อ่า
อ่า
คือจะ save ตัวเองอะ
เดี๋ยวตัวเอง
ไอ้ใครมาดูต้นเกมไม่ทันนะ
เออ
เออ
ไม่ไม่ทันยิงไวจัดเลย
เออ
โอ้
สเปรย์คูณสามแน่ติกาต้าเอาดีๆนะ ช็อตนี้ ดีเอ็นเอฟ
เฮ้ย คิดเข้ามาแล้วดิคิดอัปเดต
มาเลย
จะมาปิดทางด้านของ ดี เอ็น เอฟ ครับผมส่งมาหนึ่งคนเท่านั้นนะแต่
โอ้โหมีทั้งบังเกอร์ทั้งรถ
ครับผม
ประตูก็ยังไม่แตกด้วยนะตรงนี้
ใช่ครับผม
ต้องระวังมุมของเมโกพาด้วยนะฟอเรส
เฮ้ยกลัวเนตมากเลยครับ
โอ้โห double nade ด้วย
อืม
ปาออกมาไม่ได้โดนเลยครับ อ๋อเรามีบังเกอร์ครับ
มี ครับผม
โอ้โหแล้วปฐมพงศ์ครับไปเปิดทูฮาร์ด
อ
เอา
ได้ครั่บ
า
เอาแล้วดิ ตีกับเบโกพาผมปฐมพงศ์
อูฮาน็อกดาวน์แต่ยังซ้ำไม่ได้นะครับอ้าวแล้วโมโรด็อก
ครับ
น็อกดาวน์เฮ้อคิดยิงรถจนได้น็อกดาวน์ครับ
เอาคิด
ไปยืนติดแล้วล้นระเบิดนะแบบนี้
ผม อ่าปฐมพงศ์
ฟอเรสเดินแน่
สามใบยังไง
โอ้ประตูเหล็กแข็งแรง
และ โลสิบเจ็ด จี อาร์ ไม่ได้ปาร์คโปครับ
มาเข้ามา ปึ๊บปิดประตูเหล็ก แต่ถ้าปิด
ภาพ
แล้ว
พอดีพอดี
โอเค
พอดีไม่แต่ว่าถ้าปิดเนี่ยออกยากอะนะ
ได้แล้วโอ้
ยากแล้วฮะ
โอ้โหไปโดน
ยพุกกี้โดนซ้ำไปฮะจากเฮเตอร์
ใช่ครับ
โอ้ฟอลคอนกลับมาได้นะเกมนี้
อ่ะแล้วแซงเบลพาขึ้นมาแล้วนะครับผมแบบ ทีไฟว์
ครับ ดูฟอลคอนดิ
ปั๊มบี บี ทีม
ฟอลคอนล็อกบีบีขาดเลยไม่ให้อย่าตามมา
โอ้แต่ บีบีนี่สี่เกมดีทุกเกมแล้วเรียบร้อยสแคป
เออ
เอ้าไฟ
เฮ้ย
ปี้เผาออกจากเกมไปเลย
เผา
double kill ครับ
เรียบร้อยฮะ
อ๋อปาจังหวะเปิดประตูพอดีถ้าอย่างนี้
เฮ้ย เอาล่ะท่านผู้ชมฟอลคอนกำลังจะแซงกลับนะ
เอาฮะ
โอ้แต่แบบนี้หัวตารางคะแนน
อืม
ทีวัน
พุ่งกันจัดเลย
นี่ไงแล้วเจอเอกได้น็อกดาวน์อีกหนึ่งครั้งครับผมอาการ
ใช่ ยังไงท่านผู้ชมพอเลสแตะร้อยไหมถ้าถึงไก่ แตะอยู่แล้วนะ
พอเลย
แต่แต่แต่ครับ
เขาทำแล้วครับทีไฟ
เดินต่อเลยโอ้ยไปโดนเคาะมาซะก่อน
สายเปิดสายเปิด แล้วเป็นเฮ
โอ้โหฮีเตอร์
ฮีเตอร์ครับผมได้แต่จี อาร์ แล้วคิดซ้ำอาการไป
เฮ้ยลองแจงลองแจงเรียบร้อยโดนเคาะฮะ
คิดอีกแล้ววะ คิดออฟเดตหรอ
สี่คิว
ฮีทออฟเดสของจริง
โอ้คิดนี่น่าจะไปอยู่ในยัง top สองอยู่ผมคิดว่า
เออ
สำหรับคิลเลอร์
ครับ
วง
ปึ๊บ
ฟอร์เลสฟอลคอน
เฮ้ยดีดมาเนินนี้ เอาเรื่องแล้ว
เอาแล้วดิ
เอาแล้ว top สามไม่เห็นทีไฟยาก
ไม่แต่ว่าทีไฟยากเลยไงเพราะตรงนี้
แต่ผมว่ามาสุดแล้วดูจากการอยู่นอกวงเขาอะเขา
ครับ
อืม
มาได้ขนาดนี้คือสุดแล้วครับ
เขาพยายามจะมุดแล้วนะท่านผู้ชมแต่ว่าเขาโดนสปอตไลท์ก็บอกเกินไปครับ
ครับ
ในตัวของ ที ไฟว์ และเรียบร้อยครับผมสแคปปี้ครับได้ปฐมพงษ์ไป
โอ้ยโอ้ยโอ้โหเรนเจอร์เอ็กเลือดเหลือหนึ่ง ต้องคว้างเรียกบังเกอร์ลงมาแล้วมันจะโดนตัวเองไหมนะคว้างมาใกล้มากครับผม
โอ้แล้วบาเลนไปโดนอะไรมาครับเมื่อสักครู่นี้หายไปครึ่งหลอด
ยากมากครับทีไฟ
ยังมีของละเอียดไปได้ทีเกิดต้านครับผม
เอาแบบนี้ผลดีปะฟอร์เรสอยู่ในวงด้วยนะท่านผู้ชมครับ
ครับ
ได้ครับ คือถ้าจะให้ดีต้องตัดฟอลคอน
อืมฟอลคอนต้องออกแล้วครับ
เฮ้ยยันบอมไทยอะไรไปเกมนี้
ผมไทย
โหตัดโปเงียบเลยเอาตัดโปไปอ่ะ
อ๋อสิบแปดนะ
จบเท่าไหร่สิบเอ็ดสิบเอ็ด
อ๋อ
อ่า
อ่าไม้สองคุณเลย
อาศัยร่วมมือคุณเฟรมนะคุณอ่ะ จังหวะนัวผมเลย
เออไม้ตองเหรอ
แหม
ผมให้โหผมให้ฟอเรสนะเอาจริง
โอ้เอาละฟอเรส
อืม
ผมให้ฟอเรสผมให้ฟอเรส
เอาละท่านผู้ชมไอ้คุณไม้สองไปแล้วนี่คุณอาร์ต
ไปแล้ว
ใช่เหรอผมไม้สามนี่ว่าคุณอาร์ต
อ่ะคุณ อ่ะคุณไม้สามไปอ่ะเนี่ยสี่ทีมต่อให้
ยังสามอีกเหรอ
สามเลยต้องมาแล้ว
เนี่ยต่อให้อ่ะ
โอ้โหคุณให้แต่ละทีมยากหมดเลยดิ
นี่คุณเลือกสามได้ไงเอาดิ
อะไร แต่ผมที่วันนะ และคิดไปได้เลยแต่
ไม่เอาอ่ะ
เจ อาร์ น็อกดาวน์ไปครับผมเพราะ
ผมไม่ทายครับ
คุณไม่เอาฟอลคอนเหรอไม่มีฟอลคอนนะ
เออ
โอ้โหฟอลคอน
ง่ายไปเหรอ
อุดอู้ขนาดนั้นเดินยากครับ
อ่าไม่เชื่อใน
ไม่เชื่อในติ๊กไง
ในติ๊กนะ
อุ้ย
ครับ
คุณไปเรียกอย่างนั้นนะ
แม่ชื่ออินเกมครับ
อ๋อ
เรียกไม่ได้มั้ง
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเจเอ็กปล่อยแล้วฮะ
เออ
โอเคต้องยอมฮะ
ครับผม
ทำดีแล้วครับสำหรับทีไฟเกมนี้
ใช่ครับ ก็ไป
คิดสิบกลับไปยี่สิบเก้าขึ้นไปยี่สิบเก้าครับ
อืม เอาแบบฟอลคอน
มาแล้วทีวันแล้วเขาอยู่ในวงมาโอ้โหทำไมของน้อยขนาดนั้นครับ
เฮ้ยผมว่าฟอร์เรนมีมีทรงนะ
อ้าวแน่นอน
แล้วชิมซี่น็อกไปเอาแล้วครับปะทะกันแบบนี้ฟอร์เรนได้โอกาส
ไว้หนึ่ง
เดินมาเพิ่มเติมกับพื้นที่หน่อยครับ
ครับ
ครับผม
ยังไงเขายัง
โอ้นอนเนียนเลย
ทิ้ง
เฮ้ยแต่ถ้าโดนเกี่ยวน็อกดาวน์มาคืนเหมือนกันนี่อาจจะมีปัญหานะสำหรับ ที วัน
เดินกักกักอยู่แล้วขึ้นตะโกบเจอตัวเรียบ
เจอแล้ว โอ้โหหัว
อือหือก่อนแฟดแตก
ไกลๆขอมาหน่อยฟอร์เรส
โดนแฟดเล็กน้อย
ฟอร์เรสขอมาหน่อย
สักหน่อยสักหน่อยไปฮิตเตอร์กับทางด้านของไทยนี่เจ็บหนักเลยนะครับผม
น็อกสักสองหน่อยนะ
reload แล้วกระสุนหมดแล้วนะครับผมเอชวีรอดักอยู่มุมนี้ยังไงเกี่ยวให้สักหนึ่งน็อกดาวน์ไป แล้วไปหนึ่งน็อกดาวน์จริงๆหนึ่งน็อกดาวน์จริงๆกระสุนยังอยู่
สวยดิ ปั๊มได้ปะ ปั๊มได้ไหม
เขาไม่ได้ซ้ำคิกสตาร์ทด้วยนะเดินมาเมื่อกี้
ใช่ครับปั๊มไหม
เหมือนยิงตามให้เพื่อน mark เลยแล้ว
อ่
เฮ้ยแล้วเข้ามาอ้าวตัวหลัง
เอ้ยตัดได้หนึ่ง
า
ตัวหลังโดนน็อก
ใช่ครับผม
แบบนี้ชุบเอ้ยไม่ได้แล้วครับ
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้ได้ได้
ได้อยู่
เท่ากับ
ได้ประกอบได้แล้วน็อกไปอีกหนึ่งสแคปปี้
และแค่แกปปี
เฮ้ย
อ้าวแล้วพอ
้ โอ้
เอาแล้วเขา
เลย
โห
เหลืออะไรอ่ะ
เขาเหลือหนึ่งคน
สองหนึ่งหนึ่ง
แต่เราดึงได้ครับเราดึงได้คุณเฟรมนิ่งไว้ท่านผู้ชมทุกคนนิ่งไว้ครับ
เอาละครับฟอเรสเกมนี้ถ้าไก่จุดประกายความหวังนะ
โอ้ยไทย
ใช่ครับผม
ไทยเกาหัวเลยเมื่อกี้
ทำไมครับ
อ๋อทำไมฮะ
ไม่เกาจริงๆดูในกล้องอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ตอนแรกจากสี่คนนะฮะ
ทุกอย่างต้องเป็นมุก
ใช่ครับผมคืออาจจะเร่งจังหวะตัวเองไปนิดนึงคือถ้าเขาปิดทางด้านของฟอลคอนได้เนี่ยมันก็ง่ายจริงๆนะครับผมแต่ประเด็นคือคนที่ล็อกอยู่ทางด้านหลังเนี่ยดันไปเสียน็อกดาวน์ไง
อืม นั่นนะดิ
ใช่
โอ้ฟอเรสตัดสินใจเล่นถูกครับผมเอาสองไปแลกหนึ่งแล้วคุ้มฮะ
โอ้ต้องชม ใช่ครับผมเอาละฮะไก่เกมนี้ไม่น่าพลาดนะ
ใช่ครับโอ้โหแล้วเรา
ใช่ครับผม
control วงไว้หมดแล้วครับ
ใช่ฮะ
โอ้โหแล้วเนินนี้อย่างสวยอะ
แต่ต้องไม่พลาดนะ
โอ้โหแล้วรู้
เหมือนรู้ตำแหน่งด้วย
แล้วรู้จุด
เฮ้ยเห็นเห็น
คิด คิดออฟเดต
แบบนี้เรียบร้อยครับระเบิด
เลยครับ
เลยครับ
โอ้โห เอาไปห้าเอาไปห้า
คิดออฟเดตทำการ
แต่ลูกนี้ก็มีโอกาสบีบให้เขาออกมาจากหินนะแต่เขามีบูโซนครับ
บูโซนนะกระเป๋า
นี่บอกบูโซนครับผม
ไม่ไม่
อ่
เฮ้ยหมดแล้วหมดแล้วหม
ต้องออก
าเรียบร้อย
ดแล้วแล้วที่ฟอลคอนไปครับเรียบร้อย
โอ้สามหนึ่งเขาไม่เรียกว่าลุมนะ
แบบนี้หวานเจี๊ยบครับผม
เรียกว่ายำฮะ
ฮึบ
ท้าย
ยำไทยเรียบร้อย
ขึ้นมา เรียบร้อย
เรียบร้อย
ฟอร์เรสเนชั่นแนลเกมมิ่งสิบเอ็ด
ฟอเรสเนชั่นแนลเกมมิ่ง
kill จุดประกายความหวังให้กับทีมไทยครับผม
มาแล้วดิโอ้โหฟอเรส
ถึงเวลาแล้วไง ถึงเวลาคุมกำเนิดไม่อยู่นะ
และเกิดเลยแค่นั้น